นี่เป็นส่วนโล่ดราก้อนนะครับ โล่ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันก็คือแตกบ่อยมาก มา review นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาเล่นของเล่นจากชุด dx Real Cloth นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในชุดเดียวกันกับเจ้าตัวเพกาซัสเซย่าคราวที่แล้วเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวดราก้อนชิริวนะครับ ดราก้อนชิริวก็คือพ่อหนุ่มผมยาวนะครับ ประจำทีมนะครับหน้าตาหล่อเหลาสามารถ เตะน้ำตกย้อนได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็คือเก่งมากในเรื่องนะครับ ก็ตัวของเล่นเขาก็ทำมาลักษณะเดียวกันกับไอตัวเพกาซัสคราวที่แล้วเลยนะครับ เพราะมันมาชุดเดียวกันนะนะ ตัวกล่องเนี่ยมันจะโชว์สินค้าข้างในนะครับ ตัว Action Figure จะมีตัวชิริวมานะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ cloth นะครับที่แยกอยู่ตามชิ้นต่างๆ แล้วก็จะบอกว่าชิ้นนี้คืออะไรเหมือนกับตัวเซย่าทุกอย่างเลยนะครับ ตัวกล่องตัวอะไรเงี้ยคือ pattern เดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าหน้ากล่องเนี่ยจะเปลี่ยน รูปนิดนึงตอนของตัวเซย่าจะเป็นรูปกลุ่มดาวม้าบินเพกาซัสใช่ไหมครับ แต่ว่าของตัวชิริวเนี่ยจะเป็นรูปกลุ่มดาวดาโก้นะครับ ก็คือเป็นมังกรที่เป็นตัวดาวประจำตัวของตัวชิริวนะครับ ตรงมุมซ้ายนะตรงนี้นะครับจะมีรูปของชุด Object Dragon ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นรูปจากตัวสินค้าเลยที่เอามาประกอบ เป็น Object นะครับทำให้ดูว่า สินค้าชุดนี้สามารถเอาตัวชุด cloth เนี่ยมาประกอบเป็น Object ได้ด้วย นะครับด้านข้างจะเขียน Dragon ชิริวแต่ว่า สะกดเป็น S I R Y U เลยนะไม่ใช่ไม่ไม่มีตัว H นะครับอ่านเป็นซีริวซีริว <laughs> นะครับตรงนี้เป็นรูป มังกรสีเขียวนะครับสวยงามด้านหลังก็เป็นตัวสินค้าของชุดนี้นะครับมีสองตัวนะอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วแล้วก็คือจะมีตัวเพกาซัสเซย่าแล้วก็ตัวดราก้อนชิริวตัวนี้นั่นเองนะครับผลิตเหมือนกันเลยนะครับปีเดียวกันกับตัวเซย่าเลยเพราะว่ามันมาพร้อมกันในตู้คีบเขาน่าจะลงเป็นสองกล่องเลยนะครับแล้วก็ ไปคีบกันเอาเองนะครับว่าจะได้ตัวอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็เก็บคู่กันแหละนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น detail ของกล่องนะครับเดี๋ยวเราไปแกะ เอาตัวเจ้าชิริวออกมาเล่นกันนะครับ ในกล่องของชิริวนะครับก็จะให้ คู่มือมาเหมือนกับเจ้าตัวเซย่าเลยนะครับก็ เท่าที่ดูก็น่าจะเหมือนกันเลยนะครับเป็นกระดาษปริ้นมา สีเดียวแบบนี้เลยนะครับออกเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลเทาๆนะครับดูยากนิดนึงนะครับก็ใบเดียวกันกับตัวเซย่าแหละนะครับก็ในใบนี้เขาจะให้มาทั้งสองตัวเลยก็จะมีทั้งตัว เซย่าด้วยแล้วก็ตัวชิริวด้วยนะครับก็จะเหมือนกันข้างล่างก็จะ เป็นวิธีประกอบของตัวชิริวนะครับรูปแบบของประกอบเข้าไปเป็น cloth แล้วก็เป็นรูปแบบของ object นะครับวิธีการประกอบเป็น cloth dragon นะครับว่าประกอบยังไงนะครับโอเค ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแกน Object ของ Cross Dragon นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับกับเจ้าตัวเพกาซัสคราวที่แล้วเลย ก็คือจะมีชิ้น fake นะครับของหน้ากากดราก้อนนะครับ เสียบไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะแบบตรงแกนกลางจะตัวเป็นแบนๆอย่างนี้เลย ครับมีหางเล็กๆ ตรงนี้ด้วย แต่ตรงนี้จะเป็นเข็มขัด ครับจะเป็นแบนๆลักษณะอย่างนี้หน้าตาทำออกมาสวยงามใช้ได้เลยนะ เป็นหน้าตาของ มังกรนะครับ ลูกตาเนี่ยจริงๆมันจะเป็นออกสีแดงๆกว่านี้หน่อย แต่นี้คืออาจจะเป็นด้วยเวลาหรือเปล่ามันเลยทำให้ตัวสีมัน drop drop ไปแล้วนิดนึงนะครับ มันก็เลยจะออกเป็น แดงเข้มๆแบบ เข้มแบบเข้มจัดเลยเกือบดำไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นชิ้นแบบ พี วี ซี นะ มันจะดึงๆได้เป็นยางๆแล้วก็ชิ้น พี วี ซี นี่ข้อเสียก็คือมันจะเริ่มแบบเหนียวๆแล้วนะครับ ตรงนี้สามารถดึงได้ด้วยนิดนึงนะครับโอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ แกน Object Dragon นะครับ ชิ้นนี้นะครับจะเป็นส่วนของปอยผมข้างหน้าแล้วก็จะเป็นหน้ากากของดราก้อนนะครับที่เขาให้มาแบบเอาไว้สำหรับเล่นกับตัว Action Figure ของชิริวนะครับก็ตัวนี้ก็เหมือนกับเจ้าตัวเพกาซัสเซย่าเลยนะครับก็คือจะมีเป็นลักษณะของมงกุฎให้มาด้วยนะครับเวลาถอดก็ถอดทั้งชิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีชิ้นส่วนของหน้ากากตัวนี้แยกมาให้นะครับประมาณนี้นะ ในส่วนของ Action Figure ชิริวนะครับก็ใช้ body ประมาณเดียวกันกับของเจ้าตัวเซย่าเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตรง บริเวณส่วนหัวนะครับก็ให้เป็น character ของตัวชิริวแทนนะครับชิริวจะเป็น ชายหนุ่มผมยาวนะผมยาวสลวยเลยเนี่ยทำมาสวยเลย detail ผมว่าแบบคืออย่าง cloth มิดเนี่ยมันจะสามารถขยับตรงบริเวณผมด้านหลังตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมแต่ว่างานของเจ้าตัว Banpresto ชุดนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นแข็งๆเลยนะครับก็ทำให้มันมีจุดขยับจำกัดนิดนึงแต่ว่าก็อยู่ด้านหลังมันเลยอาจจะไม่ได้กระทบกระเทือนกับตัวจุดขยับสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีตรง ช่วงคอเนี่ยที่เวลาใส่ cloth ผมเดาว่ามันน่าจะทำให้ขยับจำกัดหน่อยนึงอะไรแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตอนที่ยังไม่ใส่ cloth เนี่ยก็สามารถหมุนได้ปกตินะแล้วก็เจออาการเดียวกันเลยกับตัวเซย่าก็คือมันค่อนข้างหลวมไปแล้วนะครับเนี่ยห้อยๆหน่อยนึงแต่ของเล่นชุดนี้เวลาเราเอาไปตั้งโชว์เฉยๆหรือว่าโพสท่าอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้แบบจับขยับอะไรเงี้ย ถึงมันจะหลวมแต่มันก็ค่อนข้างอยู่ทรงนะหรือว่าถ้าเกิดขัดใจจริงๆอ่ะถ้าเกิดได้มาก็อาจจะหยอดยาแก้หลวมไปหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็อาจจะหยอดได้แค่ตรงช่วงหัวไหล่อะไรประมาณนี้แหละเพราะว่าตรงช่วงขาเนี่ยมันมันมันหยอดลำบากเพราะว่ามัน มีชุดที่แบบหุ้มไว้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้แกะออกมาไม่ได้ นะครับประมาณนี้ ตรงขาจะมีชุด cloth ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนตัวเซย่าเหมือนกัน นี่งอได้อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันหลวมก็จริงนะแต่ว่าพอจับอย่างเงี้ยมันก็ดูก็ยังพอได้อยู่อะเนี่ยทั้งที่ความจริงมันจะดูค่อยๆแต่ว่าแบบขยับเข้าลงล็อกมันก็จะแน่นแหละนะครับประมาณนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตัว Action Figure ของชิริวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุด cloth นะครับชุด cloth ของชิริวจะให้มาลักษณะคล้ายกับเซย่านั่นแหละนะครับก็จะมีตัวชุดช่วงหน้าอกตรงนี้ นะครับชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงหน้าอกเนี่ยเขาจะพิเศษนิดนึงของชิริวเขาจะมีเป็นกรงเล็บมังกรตรงนี้ให้มาด้วยนะครับเอาไว้สำหรับ เสียบเข้าไป ตรงนี้นะครับ ตรงด้านนี้มั้ง เนี่ยคือมันจะเป็นเอกลักษณ์ของชิริวอะที่มันจะมี กรงเล็บของมังกร แปะไว้ตรงหัวไหล่ อย่างนี้นะครับ อ่ะแยกไว้ก่อน อ่าแล้วก็จะมีเข็มขัดนะครับเข็มขัดก็ลักษณะเดียวกันกับของตัวเซย่าเลยก็คือใช้วิธีการล็อกแบบเดียวกันนะ ก็คือเสียบหัวเข็มขัดเข้าไปล็อก นี่ประมาณนี้ แล้วก็เป็นชิ้น พี วี ซี เหมือนกันทั้งชิ้นเลยนะครับมันก็จะ เริ่มเหนียวแล้วเหมือนกัน อ่าอันนี้เป็นส่วนโล่ดราก้อนนะครับโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดใน ชุด cloth ทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็อย่างที่รู้กันก็คือแตกบ่อยมากช่วงหลัง <laughs> พอแตกไปทีเดียวแล้วมันก็เลยแตกยาวเลยนะครับอ่ะนี่หัวเข่านะครับคู่หนึ่ง แล้วก็แขนขวานะครับเป็น cloth ชุดเกราะด้านขวาของแขนนะครับประมาณนี้ ทีนี้นะครับต่อไปเรามาทำการประกอบชุด cloth เข้าไปกับแกน object กันนะครับให้เป็นชุด cloth ดราก้อนเนาะ เริ่มต้นก็คือเอา ชิ้นโล่นะครับโล่ดราก้อนเนี่ยเสียบเข้าไปก่อนนะครับตรงนี้จะมีเป็นรูนะด้านหลังก็เอาตัว ล็อกแขนตรงเนี้ยเสียบเข้าไป ตรงๆอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะเข้าไปสุดอย่างเงี้ยนะ จากนั้นนะครับก็เอาตรงหัวเข่าสองข้างนะเสียบเข้าไปด้านข้างแบบนี้ อันนี้ก็วิธีการ ประกอบ object เนี่ยก็จะแตกต่างกับ พวก cloth มิดกับ ตัวต้นฉบับอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวเพกาซัสแหละนะครับอันนี้ก็คือทำมาง่ายๆนี่ถ้าสังเกตดีๆตรงนี้จะเห็นเป็น detail ของ ช่วงขาด้วยนะของ cloth ดราก้อนด้วยนะครับตรงนี้ชิ้นนี้มันจะไปติดอยู่กับขาของตัว action figure ชิริวแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำ detail ตรงนี้หลอกมานะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างแจ๋วดีอยู่พอสมควรเลยเนาะ อ่ะทีนี้จากนั้นก็ประกอบอะไรก่อนดีใช้นี้ก่อนมั้ง อ่ะช่วงหน้าอกตรงนี้นะครับเราแยกมันออกมาจากกันอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่มันเข้าไป ครอบมันเข้าไปอย่างนี้ เออตัวของชุด cloth ดราก้อนนี่มันประกอบเข้าไปแล้วมันล็อก อ่ากันค่อนข้างแน่นดีเหมือนกันนะเนี่ยจับแล้วแบบ เขย่าเขย่าแล้วไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ตัวเพกาซัสมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่าตัวตัวนี้ผมรู้สึกจับแล้วมันดูแน่นหนากว่าอาจจะเป็นเพราะรูปทรงของตัวดราก้อนมันจะเป็นตันๆเป็นก้อนๆมากกว่ามั้งนะครับประมาณนี้โอเคต่อไปก็ ชิ้นส่วนของแขนมังกรนะครับสองชิ้นตรงนี้นะครับ เราจะเอามาเสียบเข้ากับตรงที่มีรูตรงนี้นะโค้งๆสองอัน วิธีเสียบให้เอาข้างไหนเป็นข้างไหนเนี่ยให้เราดู ให้มันกางออกประมาณอย่างนี้นะกรงเล็บมังกรมันจะกางอย่างนี้ให้ดูเหลี่ยมข้างล่างตรงนี้นะครับให้มัน เฉออกงี้ อ่า นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เอาไอ้ชิ้นที่มันเป็นเกราะ ขวาแขนขวานะครับ เสียบเข้าไปตรงบริเวณนี้ เนี่ยเขาทำมาดีไซน์แบบไม่ยากมากอะไรเงี้ยแต่มันออกมาดูดีอ่ะผมว่านะนี่ได้มาประมาณนี้แล้ว จากนั้นนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็เอาตัวเข็มขัดตัวเนี้ย มาถอดหัวเข็มขัดออกเหมือนตัวเพกาซัสเลยนะครับ เราชิ้นนี้เราจะไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามันจะมีชิ้น fake หลอกอยู่ตรงนี้แล้ว จากนั้นเราก็เอาตัวหัวเข็มขัดมาสไลด์เข้ากับตรง ใส่เข้ากับตรงแกนตรงนี้ อ่าประมาณอย่างนี้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะ เป็นชุด Cross Dragon นะครับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว detail ถึงมันจะดูง่ายๆนะครับแต่ผมว่ามันแอบคล้ายในต้นฉบับอยู่พอสมควรเหมือนกันนะชุด Cross ในเนี้ยแล้วก็วิธีการใส่อะไรเงี้ยมันก็ดูเอ่อไม่ได้ยากด้วยนะครับเวลาเล่นก็เล่นแบบสนุกสนุกดี นี่หน้ามังกร เออแจ๋วดีเหมือนกัน ด้านข้างเป็นอย่างนี้พอเราใส่ ตัวชุด cloth เข้าไปแล้วไอ้ความแบนความอะไรเงี้ยของแกน object มันก็หายไปอะไรเงี้ยเลยเนาะมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้ แต่ด้านหลังยังมีแผ่นๆเหลี่ยมๆอยู่ ประมาณอย่างนี้นะครับตรงนี้จะมีหางมังกรด้วยนะ เล็กๆ อ่ะประมาณนี้ เอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการประกอบชุด Cross Dragon นะครับเข้าไปในตัวของเจ้าตัวชิริวกันต่อเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ต้องมานั่งแยกส่วนของเจ้าตัวชุด Cross Dragon กันก่อนนะครับ ดึงออกไปเลยแล้วกันนะ เริ่มต้นเอาจากเข็มขัดก่อนก็ได้เราสไลด์อีตัว หัวเข็มขัดตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาไอ้ วงตรงนี้นะครับของเข็มขัด ใส่เข้าไปตัวชิริวเนี่ยเขาจะมีผมยาวนะครับลงมาเพราะฉะนั้นเวลา ใส่ชุด cloth มันจะลำบากกว่าเซย่านิดนึงนะเพราะว่าตัวไอ้ผมเนี่ยมันจะเกะกะนิดนึงต้องค่อยๆหลบมันดีๆหน่อยนึง จากนั้นเอาตัว หัวชิ้นนี้นะครับหัวเข็มขัดชิ้นนี้มาสไลด์เข้าไปล็อก ตอนเล่นจริงนี่ไม่ยากนะ <laughs> แต่นี้ต้องมองผ่านกล้องอะมันจะวุ่นวายหน่อยอ่ะทีนี้เรา มาคลี่ๆชุดมันออกสักนิดนึงที่มันหนีบๆไว้โดนเข็มขัดหนีบๆไว้นี่ให้มันตึงๆประมาณนี้นะ อ่าต่อไปก็ อ่าแขนก่อนก็ได้แขนขวาตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็โล่ดราก้อน ก่อนจะไปโล่ดราก้อนเราต้องแกะ ช่วง เกราะหน้าอกออกมาก่อน ผมแยกออกมาให้หมดเลยแล้วกันนะนี่หรือมันออกมาให้หมดจะได้หยิบง่ายหน่อย แล้วก็ไอชุดคอดราก้อนแยกออกไป อ่า อันนี้จะเป็นโล่ดราก้อนนะครับวิธีการใส่ก็คือเอาด้านตัวล็อกข้อมือตรงนี้ลงข้างล่างอย่างนี้นะ มันจะได้เข้าตำแหน่งที่ถูกต้องแต่เวลากดกดระวังนิดนึงเพราะว่ามัน ต้องฝืนเข้าไปหน่อยนึง อันนี้พอเล่น <laughs> พอมันเป็นของเก่าๆแล้วก็เล่นอ่าอันตรายหน่อยนึงด้วยเพราะว่ามันจะแบบต้องระวังว่าพลาสติกมันจะ แตกไหมนะ นี่ ประมาณอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ ใส่อะไรก่อนดีหัวเข่าก่อนก็ได้นะ หลักการก็เหมือนตอนใส่เซย่าเลยนะครับก็คือให้มัน ตัวล็อกเนี่ยให้มันไปเกินไอตัวตะเข็บ ชุดเนี่ย ออกไปหน่อยนึงมันจะได้แบบเหมือนใช้ตะเข็บเป็นตัวล็อกด้วยนะครับมันจะได้ไม่หลุดง่าย อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน แต่ของชิริวเนี่ยตัวช่วงเกราะขาตรงนี้มันจะค่อนข้างสูงหน่อยนะมันเลย จะมาทับๆกับไอตัว หัวเข่า นิดนึงนะครับ ประมาณอย่างนี้นะจากนั้นก็มาใส่ช่วง ชิ้นหน้าอกนะครับเราใส่จากข้างหลังก่อนแล้วกัน เกราะ เกราะหลัง อ่า แล้วก็เอาชิ้นหน้าอก ใส่เข้าไป จากนั้นนะครับก็เอาไอ้ชิ้นแขน ของมังกรตัวนี้ใส่เข้าไปวิธีการใส่นะครับมันจะมีเดือยตรงนี้อยู่นะมันจะทำเป็นเดือยรูปตัว L ตรงนี้นะ วิธีล็อกนะครับเราก็ใส่ดูให้มันตรงกันนี่อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ ตัว L มันหันไปด้านนู้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ด้านนี้ ให้มันตรงกัน คือมันจะดันเข้าไปได้ ไม่ได้แน่นมากนะกับตัว ไอตัว L ตัวนี้แต่ว่าจุดที่มันใช้ล็อกจริงๆของไอ้กรงเล็บตัวนี้มันคือตัวผมของชิริวตัวนี้แหละ อ่าตัวนี้มันจะ <laughs> มันเลยจะหลุดง่ายนิดนึงแต่ว่านั่นแหละถ้าเกิดโดนผมล็อกไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องดีๆจริงๆอ่ะมันก็จะ เนี่ยเห็นไหมเหมือนมันจะเบียดกันไว้อ่ะตัวผมมันจะช่วยล็อกทำให้ตัวชิ้นกรงเล็บตัวนี้มันอยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยต้องดันเข้าไปให้มันดีๆหน่อย จริงๆตรงนี้ถ้าเกิดเขาทำมาล็อกให้มันแน่นไปเลยมันก็จะ work นะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นการประกอบ ชุด cloth นะครับเข้าไปในตัวชิริวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวนี้จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือด้วยความที่ผมของชิริวมันยาวเนี่ยมันทำให้จุดขยับตรงหัวเนี่ยมันโดนล็อกไปเลยในตัวนะครับแต่ว่าจุดขยับตรงส่วนอื่นก็ยัง ปกตินะครับสามารถโพสท่าเท่ๆได้แต่เนี้ยด้วยความที่มันหลวมนะมันก็อย่าง <laughs> บางอันก็จะง่อยๆนิดนึง แต่ตรงขาอะไรเนี่ย ด้วยความที่มันเป็น cloth เปลือยนะ cloth แบบชิ้นน้อยๆมันก็ ขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงส่วนหน้ากากนะครับเราสามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนตัวเซย่าเลยนะครับวิธีการก็คือเราดึง ชิ้นหัวตรงนี้ออกตรง ปล่อยผมหน้าตรงนี้ออกไปทั้งหูเลย เหมือนตัวเซย่าเลย แล้วก็ทีนี้เราก็เอาชิ้นหน้ากากนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยใส่เข้าไป แทนอย่างนี้ นี่เข้าพอดีเลยนะครับหล่อเลยอะ ดูแบบเท่ดี แหมนี่ถ้าเกิดแถมหน้าแบบสามารถเปลี่ยนหน้าเป็นตาบอดได้ด้วยนะแบบปิดตาได้อะไรเงี้ยมันก็จะเท่หนักเข้าไปใหญ่เลย ชิริวส่วนใหญ่แบบ ตาเขาจะบอดอะ <laughs> ไม่ตาบอดก็ตาเจ็บอะไรประมาณนี้มันเลยเอกลักษณ์เขาจะเหมือนแบบปิดตาอยู่ตลอดเวลาซะมากกว่า แต่ว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นเวอร์ชั่นแบบแรกๆอะไรเงี้ยตอนตอนเริ่มต้นที่ไปบุกแอสการ์ดอะไรเงี้ยตามันก็จะยังแบบสมบูรณ์อยู่นะครับประมาณอย่างนี้ อ่านี่ก็คือการประกอบ ชุด cloth นะครับใส่ให้กับเจ้าตัวชิริวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะจบเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับพี่ชิริวหนุ่มผมยาวนะครับจากซีรีส์ Real Cloth ของเรานะครับก็ สวยงามนะครับลูกเล่นดีนะครับไม่แพ้เจ้าตัวเพกาซัสเซย่าคราวที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าของชิริวเนี่ยจะมีจุดด้อยกว่าเซย่านิดเดียวนะครับตรงที่ผมยาวของเขาเนี่ยแหละมันทำให้ จุดขยับตรงคอมันไม่สามารถขยับได้นะครับมันเหมือนจะฟิกฟิกนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็แลกมากับการที่เวลาเราประกอบชุด cloth เข้าไปแล้วตัวผมมันจะช่วยไปล็อกไอ้ตรงช่วง แขนของมังกรตรงนี้นะครับทำให้มันแน่นหนาขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับก็จุดขยับอะไรนี่ครับดีนะครับแล้วก็รูปร่างรูปทรงเนี่ยผมว่าสวยงามเลยนะครับเขาปั้นมาค่อนข้างโอเคเลยมันค่อนข้างจะคุ้มค่านะในความรู้สึกผมอะไรเงี้ยครับคือซื้อเก็บได้แบบ ไม่ต้องเครียดมากอะไรเงี้ยคือราคามันมันค่อนข้างแบบถูกมาในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเจ้าตัว Real Cloth เนี่ยจริงๆคือมันออกมาทั้งหมดสองชุดนะครับก็คือชุดแรกจะเป็นตัวเซย่ากับตัวชิริวใช่ไหม ส่วนชุดสองเนี่ย ในชุดนั้นน่ะจะทำมามีอีกสามตัวซึ่งจริงๆสามตัว <laughs> ที่ควรจะออกก็คือต้องเป็นเฮียวกะชุนแล้วก็อิคิใช่ไหมซึ่งอิคิอ่ะตัวโปรดของผมเนี่ยมันควรจะออกในชุดที่สองแต่ปรากฏว่าทาง banpresto นะครับเขาทรยศเรานะครับก็คือชุดที่สองเนี่ยเขาออกแค่เฮียวกะใหม่ตัวเดียวนะครับส่วนอีกสองตัวเนี่ยดัน เอาตัวเซย่ากับตัวชิริวเนี่ยมาย้อมทำเป็นสีทองซะงั้นนะครับ ซึ่ง เอ่อเจ็บอกมากเลยบอกตรงก็คือแบบจริงๆ คือออกมาอีกสองตัวก็ครบยืนเป็นทีมหล่อๆได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าดันแบบไม่ยอมออกมานะครับดันไปออกเป็นตัวยอมซะงั้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบ งานชุดนี้มันเลยน่าเสียดายไปด้วยเลยนะครับ ก็เอ่อเป็นไม้ไป <laughs> เท่ากับว่าเก็บมาได้แค่เต็มที่แค่สามตัวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะเอาตัวฮิโอกะมาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับ ยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงเนาะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรผิดๆถูกๆไปบ้างนะครับ ก็ยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะพูดคุยกันหรือว่าเพิ่มเติมข้อมูลข้อมูล บอกกล่าวกันว่าเคยเล่นไอ้ลายนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าของพี่น้องเป็นยังไงบ้าง มีหลวมไหมเหมือนของผมอะไรเงี้ยหรือว่าแบบของพี่น้องไม่เป็นอะไรเงี้ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับ พูดคุยกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาอ่านนะครับโอเคครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรา มาเล่นตัวเคียวกะกันต่อในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายครับ